สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่บ้านสอนลงทุนจะมา บอกวิธีการยื่นเงินอุดหนุนบุตรให้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินอุดหนุนบุตรนะคะ ก็จะเป็นเงินที่รัฐบาลนะคะ ช่วยเหลือเด็กทุกคนนะคะ ที่มีสัญชาติไทย แล้วก็จะช่วยทุกคนเดือนละ หกร้อย บาท อายุของเด็กก็คือจะไม่เกิน หก ปีนะคะ กรณีที่เราลืมไม่ได้ยื่นให้ลูกเนาะ คิดว่าได้แค่ประกันสังคมอย่างเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นของรัฐบาล เราสามารถยื่นได้นะคะ เขาก็จะจ่ายเงินชดเชยย้อนหลังให้นะคะ อย่างเช่น ตอนนี้เด็กอายุ สอง ขวบ เราก็ทำเรื่องยื่นนะคะ เขาก็จะจ่ายเป็นเงินก้อน ก็คือจะรอจากทางรัฐบาลนะคะ ทำเบิก แล้วก็จ่ายย้อนหลังให้นะคะ เงินอุดหนุนบุตรนะคะ ก็จะเป็นเงินอีกอันนึงที่ไม่เกี่ยวกับประกันสังคม ก็คือกรณีที่เป็น อ่า พ่อแม่ที่ทำงานข้าราชการ หรือเป็นพ่อแม่ที่ทำงานใน ของพนักงานเอกชนนะคะ ก็คือเราจะมีเงินที่เราส่งประกันสังคม ก็จะช่วยเหลือเราเป็นเงินสงเคราะห์บุตร ตัวนี้ก็คือจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท ในส่วนของเงินอุดหนุนบุตรนะคะ ก็จะเป็น บุคคลอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่พ่อแม่เนาะ ก็จะเป็นปู่ย่า ลุงป้าน้าอาก็ได้ค่ะ ที่เป็นผู้อุปถัมภ์หรือว่าเป็นคนเลี้ยงดูบุตร หลานของท่านเนาะ เราสามารถยื่นได้เหมือนกันนะคะ โดยรายได้ต่อครอบครัวนะคะ ก็คือเฉลี่ยรวมกันแล้วก็คือสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการยื่นเนาะ ว่าทำยังไงให้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอกสารที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ใบเกิดของเด็ก หน้าสมุดบัญชี แล้วก็จะเป็นสมุดแม่และเด็กนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีเอกสารแบบฟอร์ม ดรศูนย์หนึ่ง ดรศูนย์สอง อันนี้ก็คือเราเราสามารถดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตได้เลย วันนี้จะมาบอกวิธีการทำนะคะ ว่าจะทำยังไงเนาะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเอกสารมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของดรศูนย์หนึ่ง ก็คือจะเป็นแบบฟอร์มสำหรับในการขอยื่นเอกสาร ก็จะมีส่วนอ่าอันที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลของผู้ที่ขอ ก็คือจะเป็นพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายก็ได้ แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นข้อมูลของเด็ก อันนี้เราก็จะกรอกรายละเอียดของเด็กก็คือวันเดือนปีเกิดแล้วก็วันเกิดของเด็กนะคะ ก็คือใส่ข้อมูลไป อันที่สามเขาจะบอกตรงนี้เอกสารที่เราต้องเตรียมนะคะ แล้วก็ อ่าส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่เขาจะเป็นคนกรอกข้อมูลนะคะ เอกสารต่อไปนะคะ ก็จะเป็นดรศูนย์สอง ดรศูนย์สอง ก็จะเป็นการให้เราเขียนรายละเอียดแจกแจงข้อมูลนะคะ ตามเงื่อนไขของรัฐบาลเลยก็คือ ครอบครัวรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ อันดับแรกให้เรากรอกข้อมูล ก็คือจะเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในครอบครัวของเรา เป็นคุณพ่อ คุณแม่ ปู่ ย่า น้า อา พี่ อันนี้ก็จะเป็นอาของใครที่อยู่ร่วมกันเยอะก็คือให้เราเขียนรายละเอียดแบบนี้เนาะ เป็นชื่อนามสกุล อายุ แล้วก็รายได้นะคะ หลังจากนี้เราจะยกตัวอย่างให้ดู ตัวนี้ก็คือการที่เราคำนวณแล้วก็คือรายได้ไม่ถึง หนึ่งแสน เนาะ กรณีที่เรามีครอบครัวอาศัยอยู่เยอะ ตัวนี้ก็คือโอกาสมันจะผ่านง่ายกว่านะคะ อย่างเช่นปู่ย่าตายายไม่มีรายได้ แต่จะมีเฉพาะพ่อแล้วก็แม่ของเด็กเนาะ ก็คือมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณ สองคนก็คือ สองท่านนะคะ จะอยู่เดือนละ สามหมื่น บาท รายได้ สามหมื่น บาท คูณจำนวน สิบสอง เดือน ก็คือ หนึ่ง ปีก็คือ สิบสอง เดือนจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ รายได้รวมภายในครอบครัวนี้ก็คือ สามแสนหกหมื่น บาท หารจำนวนทั้งหมด หก คน ก็จะตกรายได้ต่อปีอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะคะ ก็คือรายได้รวมไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แบบนี้ก็คือผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากที่เรากรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือให้เราไปขอหนังสือรับรองสำหรับผู้ที่มีรายได้ แต่ว่าบางคนก็สามารถใช้เป็นสลิปเงินเดือนได้เลย ก็คือใช้เป็นสลิปเงินเดือนของพ่อและแม่ก็คือของบุคคลที่มีรายได้สองท่านนะคะ นำสลิปล่าสุดสำหรับบางสถานที่ของเทศบาลบางที่เขาจะขอเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ถ้าจะเอาแน่นอนก็คือให้ทางทางบริษัทของเราค่ะ ออกเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนให้เรา หลังจากนั้นก็เตรียมเอกสารทุกอย่างไปติดต่อตรงที่ทำการผู้ใหญ่บ้านของเรานะคะ เพื่อให้เขายืนยันตัวตนให้เราว่าเราอาศัยอยู่ในเทศบาลนี้จริง หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะเซ็นเอกสารให้เราแล้ว เขาจะถ่ายสำเนาบัตรข้าราชการที่เป็นยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านให้เราหนึ่งใบนะคะ เรารวบรวมเอกสารทั้งหมดไปติดต่อที่เทศบาล เอกสารจะมี ดรศูนย์หนึ่ง ดรศูนย์สอง บัตรประชาชนของผู้ที่ทำเรื่องยื่นนะคะ จะมีหน้าสมุดบัญชี หน้าสมุดบัญชีจะใช้ได้เฉพาะ สาม ธนาคารเท่านั้น ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารกสิกรนะคะ เนื่องจากว่าเป็นของรัฐบาลนะคะ จะจ่ายผ่าน สาม ธนาคารเท่านั้นค่ะ อย่าลืมใบแจ้งเกิดของเด็กหรือใบสูติบัตรนะคะ แล้วก็จะเป็นสมุดสีชมพูแม่และเด็ก ให้เราถือตัวจริงไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายเอกสารให้เรา เขาจะดูในรายการเจ้าหน้าที่ที่เขาลงทะเบียนไว้อะค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลของการฝากครรภ์ของเด็กนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่จดทะเบียนสมรส เขาจะขอใบสมรสของพ่อแม่เด็กด้วยนะคะ หลังจากที่เรายื่นจากเทศบาลเรียบร้อย เจ้าหน้าที่เขาจะให้เอกสารมาเป็นการติดตามนะคะ ก็คือเราสแกนเป็น คิว อาร์ code ได้เลย เป็นเอกสารสแกน คิว อาร์ code หรือว่าเราทำหายเราก็สามารถเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าเงินอุดหนุนบุตรนะคะ หลังจากที่เรายื่นเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าให้เรารอตรวจสอบนะคะ ซึ่งในระบบเราสามารถติดตามไม่ต้องโทรติดต่อที่เทศบาลเนาะ เพราะว่าปกติเขาจะแจ้งว่ารอ รอ เราไม่รู้ว่ารอนานถึงขนาดไหนเนาะ ก็คือให้เราเข้าในเว็บไซต์แล้วก็กรอกข้อมูล ตัวนี้เราสามารถเช็คเองได้เลยนะคะ ถ้าจริงๆแล้วในส่วนของรัฐบาลจะทำการลงข้อมูลให้เราประมาณไม่เกิน สามสิบ วันค่ะ หลังจากที่เราคลิกเรียบร้อยแล้ว มันจะเข้ามาในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นการตรวจสอบสถานะสิทธิ์ ข้างบนจะเป็นระบุเลขบัตรประชาชนของผู้ที่ลงทะเบียนไว้ อย่างเช่นป้าเป็นคนทำเรื่อง อันนี้ก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนของคุณป้านะคะ ไม่ใช่ของคุณแม่เนาะ ส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็นเลขบัตรประชาชนของตัวเด็ก แล้วก็เขาจะให้เราใส่ตัวอักษรเป็นการยืนยันนะคะ แล้วกดคำว่าค้นหาข้อมูลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินนะคะ ที่เขาแจ้งว่าเงินจะเข้าทุกวันไหนเนาะ ปกติเงินจะเข้าทุกวันที่สิบ แต่ถ้ากรณีที่ติดวันหยุดเขาจะออกให้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันนักขัตจะออกให้ก่อน เสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ออกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือจะออกก่อนวันหยุดนะคะ ข้อมูลก็จะแสดงเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราตรวจสอบว่าถูกต้องไหม จะเป็นชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนของผู้ยื่นแล้วก็ของตัวเด็กนะคะ จะระบุเลขธนาคารที่เรายื่นเอกสารว่าเขาคีย์เลขเอกสารผิดไหม ติดเงื่อนไขจะขึ้นตรงนี้นะคะ จะแสดงให้เรารู้เนาะว่าติดเงื่อนไขเนื่องจากว่าอะไร ติดเนื่องจากว่าเอกสารผิดพลาด หรือว่ารอยื่นเอกสารเข้าไปใหม่ เขาจะขึ้นบอกให้เราตรงนี้ หลังจากนั้นก็ให้เราโทรติดต่อเทศบาลว่าเอกสารเราผิดพลาดตรงไหน เราก็ยื่นเอกสารไปใหม่ แต่ถ้าหากของใครขึ้นว่ารอเบิกงบ ก็คือเรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผ่านแน่นอนนะคะ ถ้าหากว่าพรุ่งนี้วันที่สิบ เราอยากรู้ว่าเงินจะเข้าไหม ตัวนี้ไม่ต้องกดเข้ามาดูนะคะ เพราะว่าข้อมูลเขาจะไม่บอกว่าเงินจะเข้าพรุ่งนี้ ตัวนี้เงินในระบบตัวนี้นะคะ จะเป็นการโชว์ย้อนหลังให้เราเนาะ สมมติว่าวันที่สิบเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลเขาจะดึงให้เราประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ ถึงเขาจะขึ้นข้อมูลว่ามีการโอนจ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รบกวนฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ